สวัสดีครับ ครัว ลุงสุครับ ครับวันนี้เราจะมาผัดข้าวผัดกันนะครับ เป็นข้าวผัดปลากระป๋องนะครับ ครับ อันนี้ข้าวสวยนะครับ ปลากระป๋องนะครับ ไข่ แล้วก็ผักนะครับ นี่ก็เป็นซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมนะครับ ครับผงปรุงรสนะครับ ครับทีนี้เราก็จะมาเตรียมผักกันนะครับ ต้นหอมนะครับ ต้นหอมเราก็จะเอาแต่ ใบนะครับ ต้นเราก็จะไว้ทานตอน เราเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น แตงกวา มะเขือเทศนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ พริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนูก็ตามชอบนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ ครับทีนี้เราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาหอมหัวใหญ่นะครับ มาเจียวก่อนนะครับ แบ่งมาครึ่งนึงนะครับ ครึ่งหัวนะครับ แล้วไข่ใส่นะครับ ไข่สองฟองนะครับ ไข่เป็ดไข่ไก่ตามชอบเลยนะครับ ครับเราก็จะให้ไข่เป็นชิ้นก่อนนะครับ ใส่ข้าวนะครับข้าวสวย เราก็จะผัดให้ทั่วเลยนะครับ ครับทีนี้ก็น้ำซอสนะครับ น้ำซอสในปลากระป๋องนะครับ เราก็จะค่อยๆใส่ไปก่อนนะครับ ใส่หมดทีเดียว เดี๋ยวจะแฉะได้นะครับ ครับคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับ ให้น้ำซอสปลากระป๋องทั่วเลยนะครับ เมนูนี้ทำง่ายนะครับ เปลี่ยนจากยำ ปลากระป๋องต้มปลากระป๋องมาเป็นข้าวผัดนะครับ นี่ พริกนะครับพริกขี้หนูนะครับ ผงปรุงรสนะครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวครับ ครับเราคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับ ครับลองชิมดูนะครับ ครับพอดีแล้วนะครับ น้ำตาน้ำปลานี่ไม่ได้เติมเลยนะครับพอดีเลยกลมกล่อมพอดีนะครับ นี่เราก็จะเริ่ม นำส่วนประกอบที่เหลือนะครับใส่นะครับ หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศนะครับ ต้นหอมครับ สุดท้ายก็เป็นเนื้อปลากระป๋องนะครับเนื้อปลากระป๋องที่เรา ตัดแบ่งเป็นชิ้นๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับข้าวผัดปลากระป๋องนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ